เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าด้านในด้วยนะครับผมเหมือนเดิมหนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าด้านหน้าครับหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกข้างหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งมากครับ ทีนี้ฟันเราแปรงครบหมดแล้วแล้วเนาะทั้งฟันบนฟันล่างนะครับ ด้านนอกแปรงแล้วตรงกลางแปรงแล้วด้านในแปรงแล้วนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงตรงนี้คือลิ้นนะครับผม
ลิ้น
หลังจากแปรงฟันนะครับ เราต้องแปรงลิ้นด้วยนะครับนะ
อ่าดูสิ
นั่งดีๆอัญชันลูกนั่งลง
เพื่อเอา
แปรงลิ้นด้วย
อ่า เพื่อเอาเศษข้าวเศษขนมออก
ฟังออดิวฟังน่ะฟันเธอดูแลยังไง
นี
ออกจากลิ้น่นะครับ
อ่าดูที่เวลาแปรงลิ้นยังไง
อ่าจะแปรงแบบนี้เลยนะครับ
เราต้องแลบลิ้นออกมา
เอาวางบนลิ้นนะกวาดเบาๆนับหนึ่ง
อ่าเราก็แลบลิ้นมาแปรง
แปรงลิ้นด้วย
นับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่งสอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ต้องตบโน
อ่าทีนี้ก็ไปบ้วนน้ำ นะครับผมทีนี้ก็ไปบ้วนน้ำได้เลยนะครับ
โอถ่ายแล้ว
อ่าเดี๋ยวอันนี้อ่าที่วางไว้ที่ในห้องนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยว
ใครฟันสวยที่สุดเนาะนี่ ออดิวฟันสวยที่สุดเลย <laughs> ลองยิ้มให้ดูหน่อย ลองยิ้มให้ดูหน่อย
เป่าสีเป่าดิ
ฟันสวยที่สุดชูมือขึ้น